ค่ะหลวงตากราบเรียนนะคะ เนื่องในปัจจุบันเนี้ค่ะ หนูทำงานคลินิกก็รับทราบมาว่าคนไข้เป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะมาก คนไข้หนูเองก็บางคนก็เป็นซึมเศร้า บางคนก็เริ่มมีอาการซึมเศร้าค่ะ ก็ อยากจะกราบเรียนหลวงตาถึง แนวทางในการป้องกันด้วยเจ้าค่ะ ในการที่จะเราไม่เกิดโรคซึมเศร้าค่ะ
ยากนะฮะ โรคซึมเศร้ามันมีสาเหตุจากความผิดหวัง ไม่ได้ดังใจมั่งเหตุจาก สภาพสังคมที่เองอยู่ จากธุรกิจจาก การเป็นอยู่แล้วก็จากกรรมด้วย ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่า ถ้าเราซึมเศร้าเนี่ยมันมีประโยชน์ในการฆ่าตัวตาย ต้องอธิบายเขาเข้าใจว่าในโลกวิญญาณมันลำบากกว่าโลกมนุษย์ ให้ไปศึกษาเรื่องพุทธศาสตร์ พระพุทธศาสตร์เนี่ยท่านพระเจ้าหรือ ท่านสอนตามความเป็นจริง ท่านสอนเรื่องกรรม เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเรื่องนรกสวรรค์ ถ้าคุณซึมเศร้าเนี่ย <laughs> มันทำให้อายุสั้น แล้วตกภูมิด้วย ทำร้ายตัวเองด้วย เพราะนั้นจิตเรามันควบคุมธาตุมันคนละส่วนกัน เพราะนั้นให้เข้าวัด ให้ศึกษาธรรมะ ให้สวดมนต์ไหว้พระ ให้นำกระแสจิตเนี่ยไปอยู่กับพระ เพราะอย่าลืมว่าโลกนี้มันไม่ใช่ของใคร ของมนุษย์ ทุกคนมนุษย์สัตว์วิญญาณทุกคน ที่จะ เอามาเป็นประโยชน์แต่ละภพแต่ละชาติ เราตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ อย่าไปสนใจ <laughs> ชาตินี้เราไม่ได้ชาติหน้าเราก็ได้ถ้าเราฝึกถ้าเราเข้าใจ แต่การตายเนี่ย ถ้าเราซึมเศร้าหรืออะไรเนี่ยมันตกภูมิ มันต้องศึกษาให้เขาศึกษาเรื่อง พุทธศาสตร์ให้จริงๆ แล้วเขาจะเปลี่ยนทันทีเลยพวกซึมเศร้าเนี่ย ไม่ใช่เขาสวดมนต์เลยนะไม่ใช่เขาไม่สวดหรอกต้องอธิบายเรื่องพวกนี้ด้วยก่อนนะ
ค่ะ แล้วถ้าอย่างหนูพอจะรู้ศาสตร์หลวงปู่หลวงตาแล้วหนูสามารถ
บอกเขาได้เลย
นำไปใช้ได้เลยใช่ไหมคะหลวงตา
ใช่ บอกเขาเลยในโลกวิญญาณนะ
ค่ะ อย่างเช่นตอนนี้หนูเห็นคนรู้สึกจะซึมๆเดินเข้ามาในคลินิกอย่างเงี้ยหนูก็น้อมหลวงปู่แล้วก็แผ่ให้เขาอย่างนี้ได้ไหมคะหลวงตา
มัน ได้ แผ่ให้เจ้ากรรมนายเวร แผ่ให้เขาได้
โรคซึมเศร้าเนี่ยมันเกิดจากการผิดหวังซ้ำๆใช่ไหมคะหลวงตา
ใช่ เกิดจากสภาพสังคมที่เขาอยู่นั่นแหละ
มัน
เกิดจากบางคนก็เรียนไม่ทันเขา
อืม
เมืองนอกในฆ่ากันตายเยอะนะ ฆ่าตัวตายเยอะเนี่ยแถบเอเชียเนี่ยฆ่าทุกวันแต่เขาปิดแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะวัตถุมันเจริญนะเรียนไม่ทันเขาเนี่ย เด็กมันก็ฆ่าตัวตาย
ค่ะ อย่างนี้หลวงตามีแนวทางในการจะแนะนำผู้ปกครองด้วยไหมคะหลวงตาว่า <laughs> อย่าคาดหวังลูกหรือว่ายังไงดีค่ะ
ก็ต้องบอกเขาเนี่ย บอกพ่อแม่เขา อาจจะเป็นตัวทำร้ายเขาเองก็ได้ ทำร้ายก็คือ พยายามยัดเยียดให้เขา
เหมือนเป็นดาบสองคมใช่ไหมคะหลวงตา
ถูกยัดเยียดให้เขาทำซึ่งเขาทำไม่ได้
ใช่ค่ะ
เขาเรียนไม่ได้แต่ยัดเยียดให้เขาเรียนเนี่ย <laughs> มันก็ <laughs> หนีจากตรงนั้นมาซึมเศร้าประมาณเนี้ย
ค่ะ
หนีจากคลื่นพวกนั้นน่ะ
ค่ะ แล้ว ศาสตร์ของหลวงปู่เนี่ยค่ะหลวงตาถ้าเกิดว่าในอย่างในคลินิกหนูทำฟันไปด้วยแล้วหนูก็สามารถนึกถึงหลวงปู่แล้วก็แผ่บุญให้เขาได้เลย
แผ่ให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ปรับธาตุให้เขาด้วย
ถ้าหนูนึกออก
ใช่ สวดมนต์ไปด้วยแผ่ไปด้วยตอนที่สวดนั่นนะคือแผ่
ค่ะ
ไม่ใช่สัพเพนะ สวดนี่แหละคือเรานำพลังงานผ่านที่เราไปที่คนไข้
ค่ะ